สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาการงานกันนะคะ สัปดาห์ที่ 18 แล้ว เรื่องที่จะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องการดูแลรักษาผักสวนครัวในภาชนะ คราวที่แล้วจำได้ไหมคะว่าคุณครูสอนเรื่องอะไรไป นั่นก็คืออะไรคะ ขั้นตอนในการ ปลูกผักสวนครัวในภาชนะใช่ไหมคะ วันนี้เราเมื่อปลูกแล้วเราก็ต้องมาดูแลรักษากันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ การดูแลรักษาผักสวนครัวในภาชนะนะคะ เป็นการทำอะไรคะเป็นการปฏิบัติดูแลรักษาผักสวนครัวที่เราปลูกเนี่ยอย่างถูกวิธีก็จะช่วยให้ผักสวนครัวของเรานั้นเจริญเติบโตได้เร็ว ให้ผลผลิตที่มีคุณภาพดี มีลำต้น มีใบ มีหัวที่สมบูรณ์นะคะ เหมาะต่อการนำไปใช้ประโยชน์ เรามาดูซิว่าเราจะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างขั้นแรกค่ะ เมื่อเราปลูกเราก็ต้องมีการรดน้ำใช่ไหมคะ การรดน้ำเนี่ยเราควรจะรดวันละ 2 ครั้ง เช้าแล้วก็เย็น แต่เวลารดนะคะ นักเรียนจะต้องรดแต่พอดีไม่แฉะเกินไป เพราะว่าถ้าแฉะเกินไปจะทำให้รากเน่า และที่สำคัญภาชนะที่เรามาปลูกนะคะ ก็จะต้องเจาะรูด้านล่างเพื่อระบายน้ำด้วยนะคะ ไม่งั้นรากของต้น ผักสวนครัวเราจะเน่าได้ เมื่อมีการรดน้ำเรารดน้ำไปมากๆ ดินก็จะเกิดการแน่นใช่ไหมคะ ก็ต้องมีการพรวนดินค่ะ ซึ่งการพรวนดินเนี่ยเราจะพรวนทุกๆ 10-15 วัน เพื่อช่วยให้ดินเนี่ยร่วนโปร่งนะคะ เราจะทำให้น้ำอากาศแล้วก็ปุ๋ยเนี่ยเข้าไปสู่ต้นพืชได้สะดวก แล้วก็เป็นไงคะ เราจะเป็นไง ต้องกำจัดวัชพืชด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราปลูกไปแล้วเนี่ยอาจจะมีต้นหญ้าหรือต้นอื่นๆที่ไม่ใช่ผักสวนครัวเรา ก็จะมาแย่งแร่ธาตุอาหารในดินนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการกำจัดวัชพืชด้วยค่ะ ไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ การดูแลรักษาผักสวนครัวในภาชนะขั้นตอนที่ 3 ก็คือการใส่ปุ๋ยใช่ไหมคะ เมื่อเราพรวนดินแล้วเราก็ต้องมีการใส่ปุ๋ย เราใส่ปุ๋ยเพื่อ อะไรคะเป็นการให้อาหารแก่พืชใช่ไหมคะ เพราะว่าดินเนี่ยเมื่อพืชเราดูดไปทุกวันทุกวันก็ทำให้แร่ธาตุในดินนั้นเป็นไงคะ ค่อยๆลดน้อยไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเติมปุ๋ยเข้าไปนะคะ การใส่ปุ๋ยเนี่ยเราจะใส่เดือนละ2 ครั้ง นะคะ แล้วก็ปุ๋ยที่เราใส่ควรจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์มาจากซากพืชซากสัตว์นะคะ เช่นปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก หรือปุ๋ยน้ำชีวภาพ เราไม่ควรจะใส่ปุ๋ย ยูเรียนะคะ เพราะว่าเป็นสารพิษนะ เมื่อพืชดูดซึมเข้าไป แล้วเรารับประทานเข้าไป เราก็จะได้รับสารพิษนะคะ ต่อมาขั้นตอนที่ 4 ค่ะ ก็เป็นการป้องกันแล้วก็กำจัดศัตรูพืชค่ะ เพราะว่าพืชเนี่ยมีศัตรูที่สำคัญก็เช่น แมลงใช่ไหมคะ หนอนต่างๆ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมีการเลือกใช้สารที่กำจัดศัตรูพืชที่สกัดจากพืชสมุนไพรนะคะ เป็นการฉีดป้องกัน เช่น น้ำหมักจากสะเดานะคะ ควรจะฉีดป้องกันเนี่ยทุกๆ 3-5 วัน เห็นไหมครูบอกแล้วเป็นสะเดานี่เป็นพืชสมุนไพร จะช่วยให้เราปลอดภัยจากสารพิษนะคะ แล้วก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ดินไม่เป็นพิษ แล้วก็ดินไม่เสียด้วยนะคะ ต่อมานะคะ คุณครูก็จะมีสถานการณ์นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยได้วิเคราะห์สถานการณ์ 2 สถานการณ์ว่านักเรียนเนี่ยชอบการปลูกผักของเกษตรกรคนใดค่ะ มาดูคนที่ 1 ค่ะ เขาปลูกผักโดยใช้ปุ๋ยคอก มีการรดน้ำพรวนดินสม่ำเสมอ แล้วก็ป้องกันศัตรูพืชโดยการใช้น้ำหมักจากใบสะเดา ผักก็มีการเจริญเติบโตสวยงาม แล้วก็ขายได้ราคาดี หรือมาดูคนที่ 2 ค่ะ ปลูกผักโดยใช้ปุ๋ยยูเรีย เขาใช้ยาฆ่าแมลงฉีดป้องกันศัตรูพืช ทำให้พืชของเขาเนี่ยสวยงาม น่ารับประทาน ไม่มีรอยเจาะกินของแมลงเลย ถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะเลือก การปลูกผักของเกษตรกรคนใดดีคะ เพื่อเราจะได้เป็นไง ปลอดภัยจากสารพิษที่คุณครูบอกแล้วนั่นก็คือเราจะเลือกคนที่ ถูกต้องค่ะ ต้องเลือกคนที่ 1 นะ เพราะว่าอะไร เราจะได้ปลอดภัยจากสารพิษ ถ้านักเรียนเลือกปุ๋ยยูเรียเนี่ยเราก็ฉีดพ่นยาฆ่าแมลงเข้าไปสะสมทุกวันทุกวัน นักเรียนกินผักเข้าไปก็จะเป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ นักเรียนก็จะได้รับสารพิษ นอกจากนี้สิ่งแวดล้อมก็ยังเป็นพิษด้วย ครูมีคำอยู่2คำคือผู้ผลิต และผู้บริโภค นักเรียนทราบไหมคะจากเหตุการณ์นี้ผู้ผลิตคือใคร นั่นก็คือเกษตรกรใช่ไหมคะ เป็นผู้ผลิต ส่วนผู้บริโภคก็คือผู้ที่ซื้อผักมากินนั่นเองค่ะ ก็คือเป็นผู้บริโภคต้องแยกให้ออกนะคะ เพราะเดี๋ยวมีตอบคำถามค่ะ พร้อมแล้วเราก็ไปดูใบงานกันเลยค่ะ ใบงานของคุณครูนะคะจะเป็นใบงานแบบนี้นะใบงานออนไลน์เหมือนกันก็จะมีสถานการณ์ที่1ให้นักเรียนอ่านดูนะคะกับสถานการณ์ที่2ให้นักเรียนเนี่ยติ๊กเลือกว่านักเรียนจะชอบเกษตรกรคนที่1หรือคนที่2ส่วนข้อ2เมื่อนักเรียนเป็นผู้อะไรคะผู้บริโภคนะคะนักเรียนก็จะเลือกซื้อผักจากเกษตรกรคนใดมารับประทานก็ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกเลือกนะคะถ้าเลือกคนเกษตรกรคนที่1ก็ติ๊กเลือกคนที่1หรือถ้าเลือกคนที่2ก็ติ๊กเลือกคนที่2เลือกแค่คนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะคะพร้อมกับใส่เหตุผลด้วยว่าทำไมนักเรียนถึงเลือกซื้อผักของเกษตรกรคนที่นักเรียนเลือกเพราะอะไรนักเรียนก็พิมพ์ข้อความใส่ลงไปนะคะ ต่อมาค่ะข้อที่3เขาบอกว่าจากสถานการณ์ที่นักเรียนเลือกคำตอบเนี่ย นักเรียนว่าผู้ผลิตและผู้บริโภคเนี่ยจะเป็นอย่างไรเช่นถ้าสมมุตินักเรียนเลือกเกษตรกรคนที่2นักเรียนบอกว่า ชอบเกษตรกรคนที่2มากเลยนักเรียนคิดว่า ผู้ผลิตก็คือเกษตรกรคนที่2เนี่ยเขาใช้ปุ๋ยยูเรียใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ย เขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะแล้วในฐานะเราที่เป็น ผู้บริโภค เมื่อเราบริโภคของเกษตรกรคนที่2ไปจะเป็นอย่างไรก็ให้นักเรียนพิมพ์ข้อความลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะเสร็จแล้วก็กดส่งให้เรียบร้อยซึ่งคะแนนก็จะลิงก์ส่งมาที่คุณครูนะคะก็ให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจทำกันนะคะไม่ยากเลยนะอย่าลืมอ่านข้อความในกรอบ ในสถานการณ์ที่1และที่2ด้วยนะคะจะได้ใช้ในการตอบคำถามข้อที่1และข้อที่ถึงข้อที่3เลยค่ะสำหรับวันนี้ครูเก่งต้องไปก่อนนะเจอกันชั่วโมงหน้าค่ะเราจะจบบทกันแล้วนะคะสวัสดีค่ะ